วันนี้เราจะพาไปเที่ยวเกาะแสมสาร ไปดูน้ำทะเลใส หาดทรายขาวสวยมาก ส่วนวิวก็สวยไม่แพ้กันเลยล่ะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปเกาะแสมสาร ถ้าใครจะขับรถไปเองครับ ไม่รู้จักเส้นทาง ก็ให้ตั้ง GPS ไปที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเกาะและทะเลไทย ถ้าเดินทางมาถึงแล้วครับ ให้ไปซื้อตั๋วที่ห้องจำหน่ายตั๋ว เพื่อนั่งเรือข้ามฟากไปยังเกาะแสมสาร สำหรับตั๋วเรือข้ามฟาก ยังสามารถเข้าชมพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเกาะและทะเลไทยได้ด้วยนะครับ
เออจอดนำหมู่นี้แหละ
สำหรับที่จอดรถก็สามารถจอดได้ตามสองฝั่งถนนก่อนจะถึงท่าเรือ
พอเราซื้อตั๋วแล้วครับแล้วก็ เดินมารอที่ ท่าเรือนะครับ การท่าเรือจอดรถตรงนี้ ตอนนี้เรือมาแล้วครับ เราเดินขึ้นเรือกัน เรือมาแล้ว
รอบเรือข้ามฟากไปยังเกาะแสมสารก็จะมีตั้งแต่รอบ 9 โมงไปจนถึงบ่ายโมง แต่ละรอบห่างกัน 1 ชั่วโมง ก่อนที่จะข้ามไปยังเกาะแสมสาร มาทำความรู้จักกับเกาะแสมสารเพิ่มเติมกันก่อนครับ เกาะแสมสารเป็นเกาะที่อยู่ในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สำหรับโครงการนี้ก็เพื่อรักษาพื้นที่ในส่วนที่มีพืชพันธุ์ดั้งเดิมขึ้นอยู่ และอนุรักษ์พันธุกรรมของพืชเหล่านั้นไว้ครับ ซึ่งเกาะที่อยู่ในโครงการนี้นอกจากเกาะแสมสารแล้วครับ ยังมีเกาะข้างเคียงอีก 8 เกาะ ได้แก่เกาะแรด เกาะช้างเกลือ เกาะโรงโขน เกาะโรงหนัง เกาะจวง เกาะจาน เกาะขาม และเกาะปลาหมึก
ดำน้ำแล้วขึ้นมาจากน้ำนี่รับรองครับ
เมื่อเราเดินทางมาถึงบนเกาะแล้วครับ ที่เราจะเดินทางมาเที่ยวภายในเกาะ เราต้องมาฟังข้อห้ามข้อควรปฏิบัติและข้อระวังเมื่อเราอยู่บนเกาะ จากพี่เจ้าหน้าที่กันก่อนครับ
เป็นข้อห้ามนะข้อห้ามของผมจะอยู่ทางฝั่งนี้นะครับ มีทั้งหมด 13 ข้อ แต่สำหรับนักท่องเที่ยวผมขอแค่ 3 ข้อพอนะครับ ถ้าปฏิบัติได้มันก็โอเคแล้วข้อแรกก็คือห้ามล่าสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตครับของบริเวณ 9 เกาะที่ผมว่าไปเมื่อสักครู่นี้รวมถึงทั้งบนบกและในทะเลด้วยนะครับผม ถัดไปพันธุ์พืชพันธุ์ไม้ต่างๆนะครับ ก็อย่าไปเด็ดไปหักไปทำลายเขาปล่อยเขาเจริญเติบโตต่อไปแม้ว่าเขาจะดูแล ดูแล้วมันรกหูรกตาก็ตามนะครับปล่อยเขาเจริญเติบโตไปอยู่อย่างนั้น ส่วนข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือการรักษาความสะอาดถ้านักท่องเที่ยวครับเกิดขยะมูลฝอยขึ้นมานะครับ ก็รบกวนใส่ถุงพลาสติกและนำไปทิ้งในจุดที่ทางเกาะได้กำหนดไว้ให้ด้วยนะครับ 3ข้อนี้ถ้ารักษาได้มันก็โอเคครับสำหรับการท่องเที่ยว
เมื่อฟังบรรยายเสร็จก็ขึ้นรถไปยังหาดลูกลมกันได้เลย
ไปนะครับ ขอบคุณครับ
ที่หาดลูกลมก็จะมีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้ทำ3กิจกรรมด้วยกัน มีดำน้ำตื้น นั่งเรือท้องกระจก และพายเรือคายัก ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมต่างๆ เราก็ต้องมาแลกคูปองกันก่อน เพราะกิจกรรมที่นี่มีคูปองเท่านั้น รวมไปถึงร้านอาหารด้วย
ได้หมดลงแล้วนะครับ มีเสือให้บริการ
300ครับ ครับ
ร้านอาหารก็จะมีเป็นเครื่องดื่ม ชา กาแฟ ลูกชิ้น ผลไม้ กับข้าว แล้วก็กับข้าวครับ จะมีอยู่2อย่างเท่านั้น ก็คือข้าวไข่เจียวกับส้มตำ แล้วก็จะมีเกาเหลาด้วยนะครับ
วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ คนก็ไม่เยอะ น้ำใสมากนะครับ บอกเลยว่าที่นี่น้ำใสมากครับ ใสจริงเลย
เพราะมีสองช่วงนะครับ ช่วงเช้าที่ดำมาเสร็จแล้ว
เราเดินขึ้นไปชมวิวด้านบนกันครับ จุดชมวิว ขึ้นมาแล้ว โอ้ ว้าว สวย โอ้สวยมากครับข้างบน ดูดิครับวิวสวยจริงๆครับให้ขึ้นมา ก็จะมี ตรงนู้นจะเป็นจุด ดำน้ำนะครับ ดำน้ำตื้นนะครับ ดูปลาดูปะการังนะครับ แล้วก็มีพายเรือคายักครับ ก็ค่าเช่า100ครับ ชั่วโมงละ100นะครับ แล้วก็มีเรือท้องกระจก ตรงนี้เป็นเรือท้องกระจก ข้างบนนี้ครับจุดชมวิวเนี่ยขึ้นมาได้2ทางครับ ก็จะเป็นทางเดินที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ครับ จะเป็นถนนขึ้นมาข้างๆกับ ร้านอาหารนะครับ อีกทางหนึ่งก็จะเป็นบันไดครับที่อยู่ติดกับ ชายหาดนะครับ ที่อยู่ทางโขดหินนะครับ จะเป็นบันไดไต่ขึ้นมานะครับ เป็นบันไดนะครับ ทางบันไดขึ้นมา ที่นี่
ด้วยความที่เรามาขึ้นเรือท้องกระจกรอบสุดท้ายไม่ทัน ซึ่งเรือท้องกระจกได้ออกจากฝั่งมาแล้ว ต้องขอบคุณพี่ทหารที่พาขึ้นเรือยางมาส่ง เมื่อเราขึ้นมาบนเรือท้องกระจกเราก็จะเห็นปะการังน้ำตื้น หอยเม่น และพวกปลาเล็กๆที่ชอบอาศัยอยู่ตามปะการัง ก็เช่นปลาการ์ตูนครับ
ส่วนเกาะข้างด้านหน้าครับเป็นเรียกว่าเกาะหมึกนะครับ
เกาะหมึก
เป็นเก้าเกาะอนุรักษ์ของสมเด็จพระเทพนะครับเป็นเกาะที่เล็กที่สุดนะครับในเก้าเกาะ สาเหตุที่เรียกว่าเกาะหมึกนะครับก็คือดูจากภาพถ่ายเราเห็นข้างบนนะครับรูปร่างของปลาหมึกด้วยนะครับ
ที่เราเห็นอยู่ไกลๆนั้น ก็คือนักท่องเที่ยวกำลังดำน้ำตื้นดูปะการังนะครับ
แล้วก็ด้านบนนะครับจะเป็นจุดชมวิวนะครับจะมีทางขึ้นอยู่สองทางนะครับ จะมีทางบันไดนะแล้วก็สองขั้นนะครับ แล้วก็ทางเดินนะครับ อยู่ด้านศูนย์อาหารนะครับเดินประมาณ200 เมตร
พายเรือคายักอะครับ
ไปเลยครับผม ครึ่งชั่วโมง50ชั่วโมงละ100ครับ
ใครที่เล่นน้ำก็ให้ระวังหอยเม่นด้วย เพราะบางวันหอยเม่นก็เข้าฝั่งมาเยอะ
ใครต้องการกิจกรรมแอดเวน
ถ้าเผลอเหยียบเข้าไปมันจะทำให้เรามีอาการปวด เวลากลับก็นั่งรถบริการจากหาดลูกลมไปยังท่าเรือ โดยเรือรอบกลับก็จะมีตั้งแต่เที่ยงครึ่งไปจนถึงบ่าย4 โมงครึ่ง เรือแต่ละรอบก็จะห่างกัน1 ชั่วโมงครับ เกาะแสมสารเป็นเกาะที่ไม่สามารถพักค้างคืนได้ครับ นักท่องเที่ยวสามารถไปเช้าเย็นกลับได้เท่านั้น นี่ก็คือการเดินทางเที่ยวเกาะแสมสาร one day trip ของเรา บอกเลยว่าสนุกบรรยากาศดีและสวยงามมากครับ และที่นี่นักท่องเที่ยวก็ไม่แออัดเหมาะแก่การพักผ่อนจริงๆ ขอขอบคุณทุกคนครับที่รับชมและกดติดตามกัน แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
แล้วก็เวลาโดนน้ำหนามเม่นนะครับตามที่เท้า พยายามอย่าใช้ก้อนหินหรือว่าไม้ทุบให้แตกนะครับเพราะว่ามันจะแตกเป็นผงแล้วเข้าเส้นเลือดเราได้นะครับทำให้เกิดอันตรายนะครับ
อ๋อ
เราจะแนะนำนะครับให้นักท่องเที่ยวนะครับล้างน้ำเปล่าหรือน้ำที่เป็นกรดนะ พวกน้ำส้มสายชูหรือว่าน้ำมะนาวนะครับ ประมาณ 1-2 อาทิตย์นะครับเขาก็ละลายไปเองครับเพราะว่าน้ำเม่นจะเป็นแคลเซียมด้วย